Wonder Smile จบทุกเรื่องจบทุกปัญหาในช่องปากค่ะ วันนี้พี่สุมีเรื่องดีๆมาแชร์แล้วก็มาบอกต่อนะคะ คือพี่สุเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฟันไม่แข็งแรง และที่สำคัญฟันเหลือง แต่ตอนนี้ไม่เหลืองนะ จะเล่าให้ฟังว่าที่มันเหลืองเพราะเหตุอะไรพี่สุเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากคราบกาแฟจะติดฟันตลอดเลย แล้วก็เคยลองไปซื้อยาสีฟัน คือลองมาทุกยี่ห้อแล้วแต่มันก็ไม่ตอบโจทย์เรา มันแก้ปัญหาของเราไม่ได้ จนวันหนึ่งมาเจอยาสีฟันเนี่ยค่ะ Wonder Smile ค่ะ เจอโดยบังเอิญนะ เขาไป talk ในรายการของเรา แล้วก็ให้ฟรีมา1หลอด เราก็เลยลองแปรงดู เชื่อไหมคะ ใช่มา มันรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าไอ้คราบกาแฟที่มันติดตามฟันเราอะ มันเริ่มจางเริ่มจางภายในไม่กี่วันนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราลองยาสีฟันมาหลายยี่ห้อมาก แต่มันไม่สามารถเอาขจัดคราบเหลืองที่ฟันเราออกได้ แต่Wonder Smile เนี่ย ช่วยได้ค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องบีบไม่ต้องเยอะด้วยนะนิดเดียวค่ะ อันนี้ถือว่าเยอะไป เท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอค่ะ ชอบตรงที่บอกว่ามันเป็นยาสีฟันด้วย แล้วก็เป็นเหมือนน้ำยาบ้วนปากไปในตัวด้วย เวลาแปรงเราจะรู้สึกลมหายใจเราหอมมาก ฟันเราสะอาด ปากเราสะอาด รู้สึกสดชื่น เราก็จะรู้สึกมั่นใจเนาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เปลืองสตางค์ที่จะต้องไปหาหมอแล้วขูดหินปูนบ่อยๆสุดใช้มา6 เดือนแล้วนะ ปกติ6 เดือนนี้ต้องเสีย ตังค์ไปขูดหินปูน2 รอบแล้ว แต่นี่ไม่มีเลย ที่สำคัญก็คือปากหอมมาก น้ำลายไม่บูด ปกติตื่นเช้ามา เราจะรู้สึกน้ำลายบูด เวลาแฟนมาเฮ้ย baby มา kiss morning เราจะไม่มั่นใจ แต่ทุกวันนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ Wonder Smile จบทุกเรื่อง จบทุกปัญหาในช่องปากค่ะ
ซึ่งยาสีฟันตัวนี้เนี่ย
มันพิเศษยังไงฮะ
คือคุณเขาคือยาสีฟันสมุนไพรที่รวมสารสกัด 11 ชนิด
หรอ
และแถมยังใช้เทคโนโลยีนะคะในการช่วยทำให้สารสกัดพวกนั้นเนี่ยมันเข้าไปตามซอกฟัน และช่วยลดกลิ่นปาก
อืม
เวลายิ่งเราใส่หน้ากากในทุกวันนี้ จะมีกลิ่นปากที่ง่ายมากการหมักหมมของกลิ่นปาก
เออ ครับ
และควบคุมกลิ่นปากของเราได้ถึง 12 ชั่วโมง
โอ
อันเนี้ยนะ
ใช่และใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองนะใช้นิดเดียวพอค่ะแล้วหลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ
้ นิดเดียวแปรงให้ทั่ว
350 ครั้งเลย
อ๋อเห
เกือบปี
ใช้
รอ
นะสิ
โอ้ยไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงหรอกวันหนึ่งเราอ่าน 3
<laughs> หลายเดือน 4 เดือน
วันหนึ่งสองครั้งดีกว่าครึ่งปี
ครั้ง
ประมาณนี้นะคะ
ครึ่งปีลืมไปแปรงวันละครั้งไงนึกว่าได้ปี
แหม น็อตไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ง่ายๆ
Wonder Smile แค่นี้เองค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการดีท็อกช่องปากพี่สุชอบมากใช้แล้วก็รู้สึกสดชื่นมาก ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นยาสีฟันเจ้าแรกในเมืองไทย นวัตกรรมที่1นะคะก็คือ Nano Micellar นะคะ แล้วก็นวัตกรรมที่2ก็คือ Aquanite Ion อันนี้อยู่ในนี้เลย2นวัตกรรม เขาใช้โมเลกุลของน้ำซึ่งมันเล็กมาก และมันสามารถที่จะแทรกซ้อนเข้าไปในซอกในหลืบฟันของเราได้อย่างง่ายดายเขาเรียกว่าเป็นการดีท็อกช่องปาก ถือว่าเป็นทั้งยาสีฟันแล้วก็น้ำยาบ้วนปากไปในตัวเลยพี่สุชอบมากใช้แล้วก็รู้สึกสดชื่นมาก บีบเท่าเมล็ดข้าวโพดแค่นี้พอ หลอดนี้สามารถใช้ได้ถึง 350 ครั้ง แค่นี้เองค่ะ หอมสดชื่น Wonder Smile ค่ะ ของเขาแจ๋ว พี่สุติดใจเลยค่ะ
Wonder Smile อย่าให้แม่ต้องสอนเรื่องปัญหาในช่องปากเลยนะคะ อย่ารอให้สายเกินแก้เลยนะคะ เรื่องของฟันเหลืองน้ำลายบูดปากเหม็นนะคะ อ้าปากคุยกับใครก็หมดความมั่นใจนะคะ แม่น่ะลองใช้มาเยอะมาเยอะมากจนแม่มาเจอตัวนี้คือว้าวมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Wonder Smile หลอดเดียวรู้เรื่องค่ะเขาเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมคิดค้นและพัฒนาสูตรโดยเภสัชกรนะคะ แค่นี้ เท่าเม็ดถั่วเขียวเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่มีรสชาติดีมากๆ แปรงง่าย รู้สึกว่าปากสะอาดมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ยับยั้งการแพร่เชื้อของแบคทีเรียได้มากกว่า 12 ชั่วโมงกลิ่นปากหายลมหายใจสดชื่น เขาทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกกล้ายืนยันเองว่าดีจริง เห็นผลจริงนะคะ ดังนั้นสนใจไปหาลองซื้อมาใช้กันได้เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ใครมีปัญหาช่องปาก ฟังให้จบ ปากเหม็น ฟันผุ มีหินปูน ฟันเหลืองเพราะดื่มชากาแฟ และกังวลไปได้เลย เรามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำ ยาสีฟัน Wonder Smile บอกเลยว่าดีโคตรจะดี ด้วยสูตรสมุนไพรเข้มข้นถึง 11 ชนิด ยับยั้งแบคทีเรียได้มากกว่า 12 ชั่วโมง ช่วยให้ฟันขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่หลอดแรก แก้ปัญหากวนใจเหล่านี้ได้ครบจบในหลอดเดียว บีบนิดเดียวแค่เมล็ดข้าวโพดเท่านั้น สะอาดทั่วปากบอกลาน้ำยาบ้วนปากไปได้เลย 1 หลอดใช้ได้ 4-5 เดือนเลยนะ นอกจากนี้ Wonder Smile ยังเป็นยาสีฟันเจ้าแรกในไทยเลยนะ ที่ใช้นวัตกรรม nano micellar และ Aquanize Ion ทำให้ทำความสะอาดฟันได้อย่างล้ำลึก ทั้งเศษอาหารและคราบพลัคหลุดออกจากฟันได้อย่างง่ายดายโดยไม่ทำลายเคลือบฟัน เรียกได้ว่าช่วยดีท็อกช่องปากได้อย่างดีที่สุดในตอนนี้ ที่สำคัญไม่ผสมแป้ง อย่าลืมไปหามาลองกันนะ บ๊ายบาย
ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมาแนะนำตัวช่วยในการดูแลช่องปากของเมย์นี่เลยยาสีฟัน Wonder Smile นะคะยาสีฟันหลอดนี้นะคะเป็นยาสีฟันเจ้าแรกในไทยเลยที่รวมถึง 2 นวัตกรรมเข้าด้วยกัน นั่นคือ nano micellar แล้วก็ Aquanize นะคะ นวัตกรรมของเขานะคะ ช่วยดีท็อกปากและที่สำคัญนะคะ ช่วยทำให้ฟันขาวขึ้นถึง 5 ระดับ และยังมีสมุนไพร 12 ชนิดอีกด้วย เรียกว่าเป็นทั้งยาสีฟันแล้วก็น้ำยาบ้วนปากในตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมมาสูบยาสูบมาตั้งแต่น้อยเท่าไงครับพี่น้อง ปากเหม็นฟันเหลือง เมียจ่ม คนรอบข้างจ่ม ก็เลยลองยาสีฟันตัวนี้มาเลยครับ Wonder Smile ครับผม ใส่แค่น้อยเดียวครับพี่น้อง คือจังเม็ดถั่วเขียวบ้านเฮานี่ใส่น้อยเดียว ฟันขาว กลิ่นปากหาย เมียหลายคนครับพี่น้อง ใส่ดี อยากบอกต่อ
เมื่อก่อนที่ฉันมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากแล้วก็เหงือกหลังจากตื่นนอนแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้น้ำลายเหนียวน้ำ เหม็นมีกลิ่นค่ะ แล้วก็ใส่ฟันปลอมพอถอดฟันปลอมแล้วเหงือกจะบวมอักเสบ หลังจากที่ใช้ยาสีฟันตัวนี้ที่ลูกสาวซื้อให้ เช้าตื่นมาน้ำลายไม่เหนียวไม่บูด เหงือกที่หลังจากถอดฟันปลอมแล้วที่เคยอักเสบก็ไม่เป็นค่ะไม่อักเสบ ใช้ตัวนี้เอาอยู่นะคะ ขอแนะนำผู้สูงอายุและไม่สูงอายุนะคะ ใช้ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ